Reball ครั้งแรกก็จะเละประมาณนี้เลยนะครับ แต่มาดูนะครับ ครั้งต่อไปนะครับ อันนี้ผมฝึกฝน เป็นวันเลยนะครับ นะมาดูวิธีนะครับ การ reball นะครับ CPU อันนี้ตัว CPU จะเป็น CPU DMAX U1 นะครับ 07 กับ 05 ก็ใช้ CPU อันเดียวกันนะครับ 5 MP Z 561 562 อะไรเนี้ยประมาณเนี้ยไปดูเบอร์เอาเองนะครับ ส่วนวิธีนี้ก็มาดูวิธี reball นะครับ เราก็จะโรย เม็ดบอลนะครับ สั่งสำเร็จนะครับ อุณหภูมิก็ร้อยประมาณ100 103 128 องศา C ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้ไม่ขอลงรายละเอียดตรงนั้นนะมาดูวิธีการดีกว่านะครับ ก็เรียงลงตามแผ่นเพจนะครับที่เรา สั่งซื้อสำเร็จมานะครับ ให้ครบทุกรูทุกเม็ดนะครับ เรียงทีละเม็ดทีละเม็ดใช้ความพยายามน่าดูเลยครับ ถ้าทำครั้งแรกเนี่ยจะทำยากมากเลยนะครับ ก็ย้อนไปดูภาพแรกก่อนรันคลิปนะครับ ก็จะเละประมาณอย่างนั้นเลยนะครับ อันนี้นะครับหลังจากใช้เวลาฝึกฝนเป็นวันนะครับ เราก็มาทำสำเร็จแล้วก็เอามาเผยแพร่นะครับ วางบอลเสร็จแล้วก็ หยอดน้ำยาฟลักนะครับ แล้วก็ไล่ ความร้อนนะครับ ไล่ให้ตะกั่วติดกับแผ่นบอร์ดนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูครับเรียงเม็ดสวยงามครับ หลังจากเราเสียเวลานะครับทั้งวันนะครับ ความสำเร็จก็เกิดขึ้นครับผม สตาร์ทติดนะครับนะจบสวยนะเมืองสุรินทร์ครับผมขอบคุณครับ